สังฆังประสิทธิเม เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย เพียงเอ้า
รวยรวยรวยซองสุดท้าย ปี 67ปู่บอกว่าซองสุดท้ายแล้วปู่จะไปธุดงค์
ค่ะ ค่ะ
ให้
ซองปู่สถานธรรมรวยรวยรวย1 พฤศจิกายน 2567 เป็นซองสุดท้ายของปีนี้
ครับ
ค่ะ เปิดเมื่อใดค่ะนี่
ปู่บอกว่าเปิดวันพฤหัสบดีที่
สี่
24
เวลา
ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา
กรรมสการคร
เจริญพรบุญรักัษาบุญรักษาน่ะพอเขียนตัวที่
บ
เอ้า
สองเอาอีกแหละ
อืม
อ้าวเกิดเหตุการณ์
ดับดับติดติด มันเป็นยังไงเนี่ย
ประหลาด
ฮะ ไปหอดใส่มามนตการเอ้ย ไปหาอยู่หากินทั้งไหนล่ะ ฮะ
ไปถั่วที่
ไปโทษเทียบตัวแดนละปูเอ
ให้หลวงปู่ถามเนี่ย
้ย
ไปไล่มองอยู่ค่ะปู
โอเค เนี่ยคนซื้อเสียงดัง
วันนี้มารับซอง รวยรวยรวย
แต่เกิดเหตุการณ์
ไฟดับ
แปลก
ไฟติดติดดับดับ
มานั่งตังโดนตอนปูจะเขียนตัวเลขใส่ซ่องให้
อืม
ไฟกระดับ เป็นพุบๆพับๆแล้วตอนนี้ดับเลยเนาะ ว่ามีลม
มิดอิงติง
มีติงติงนะปูเอ้ย
เออ
แต่ว่าก็แปลก
เป็นอะไรนะปูวันนี้ปู มาหอดไฟคือดับ
พุทธังให้สตังเข้ามาธัมมังให้สตังเข้ามา สังฆังเอาสตังใส่ย่าม ขอพระเพลิงพระพาย โปรดได้นำตัวเลข มาจากกองสลากให้แก่ศรัทธาญาติโยม เว้นมาหลายงวดเว้นมาหลายเพล่า กระท่อนกระแท่นได้แน่บ่ได้แน่ ขณะนี้ ช่อง YouTube ก็เริ่มเหนื่อยล้า หาได้แน่หาบ่ได้แน่
ซองสุดท้าย แห่งปี
เดือนสุดท้ายแห่งปีจักไผสิอยู่จักไผสิไป
ปู่ว่าจะให้ของขวัญปีใหม่เด้ซองรวยรวยรวย
ของขวัญปีใหม่ คุณโยมใช้ การวิเคราะห์การพิจารณา คนกับสร้างอยู่ไสล่ะ เขาถามหาเราเด้อพระอบอ่ะ
เพิ่น นะ
หมู่บ้านเขาก็มา
ตกมันเข้าป่าอยู่ครับ
เราต้องเอามาให้หลวงปู่
พระอบอยู่น้ำผมนี่แหละครับ
นั่นแล้ว เพิ่นสิมาบูชาเด้บ่แม่นมีสองอันเท่านั้นเด้
อ๋อบ่แม่นบ่แม่นอันของน้ำมัน
โอ้ของที่
พี่
บูชา
จ้า
ให้คนกับสร้างเอามา ก็สิได้เอา หนึ่ง มวลสาร เช่น คด ของว่านพญาแย่แย้ ที่มันหายาก ใส่ไว้ในพระอบให้น้ำ สอง เครือเขาหลง เอาไว้ค้าไว้ขาย นะที่ได้เอาใส่ในพระอบ สาม อาจจะเป็นเหรียญ ของร9หรือร10เขาเรียกว่าเงินต่อเงิน เงินใส่การค้าการขาย นะปีพศนั้นได้ต่างกัน อาตมาภาพจะใส่ปีพศไม่เหมือนกัน เป็นเหรียญ5ของ สมเด็จร9เนี่ย เหรียญ10สมเด็จร9ได้ไปบางเหรียญอาจจะมีปีพศที่ตรงตามที่เขาประกาศซื้อ นี่อย่างเช่นเหรียญ5ปี51อย่างเนี้ย เหรียญ10ปี51ที่ผลิตน้อยๆที่เขาประกาศซื้อแพงๆ เขาเรียกว่าเงินไปต่อเงินให้แก่ศรัทธาญาติโยม นะเพราะนั้น นะในวันนี้คุณโยมมานะขอรับ นะ ขอรับซอง
ครับ
เฮงเฮง รวยรวย นะ อาตมาภาพก็ขอบอกคุณโยมไว้เลยนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มาก นะไม่สนับสนุน นะให้เล่นการพนันกันให้ทำงานเอา นะ ทางตัวหลวงปู่เองวันนี้ก็ไปตัดไม้ไผ่ทั้งวัน ตัดมาเพื่อนำมาก่อร่าง สร้างโครงหลังคา นี่ มันจะมี บ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่ สตางค์ปัจจัยนะเพราะ นะ เยอะๆหน่อย ถ้าให้โดดๆไปก็โอ้ นะเคลื่อนภาพ ก็เลยวันนี้จะให้ยาวสักหางว่าวหนึ่ง วันนี้จะให้มนทการไปเพราะว่าแอดมินเยอะต้องตัดแบ่งกัน นะเอาไปตัดแบ่งกันเอาทั้งแอดมินสุรินทร์แอดมินยะโสร้อยเอ็ด โยมมนทการอยู่จังหวัดไหนก็
อุดรค่ะ
อุดรนู่นน่ะเห็นไหมถิ่นพญานาค ถิ่นปู่สุโธ
ค่ะ
นะมนทการก็ยังอุตส่าห์ดันด้นมาถึงบุรีรัมย์ นะมาถึงแม่น้ำมูล ไหม ดันด้นมาจนถึงแม่น้ำมูลมาหาให้ วันนี้ก็เลยนะจะให้ยาวๆหน่อย นะ เพราะว่าไหนเปิดวันพฤหัสเด้อ เปิดวันครูนะ ให้เปิดวันครู มันนี่วันยังอังคารเจีย
ค่ะ
วันอังคารพุธพฤหัสอีก2
พุธพฤหัส
วัน
ให้เปิดวันพฤหัส
พฤหัสที่24
ให้เป็นวันครู
นี่ปู เทน้ำใส่เตะ โอ้เราปิดผนึก โอ้เราปิดผนึกไว้เอา ดูแท้ ไม่ไผเงียบได้ดอกนะปู ไผเปิดก็เป็นปอบ
ถูกต้อง
บ่กล้าเปิดดอกเด้อ <laughs> สิเปิดก็เปิด
ไผเปิดไผลักเปิดก้อนเป็นปอบ
เออก็ว่าจังซั่นเนี่ย
ไผลักเปิดก้อนเป็นปอบนะปูเนาะ
คือบ่ติดละมนตการ
มีกาวบ่ปู
บ่
มันต้องใส่น้ำพิเศษนะปูเอ้ย
รวยรวยรวยเพ่งเพ่งพาพาลึลาลึลา ลึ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 เงินไหลกองทองไหลมา ขอให้ศรัทธา มีโชคลาภวาสนาในช่วงปลายปี ในช่วงต้นปี ปีใหม่นี้ขอให้มีเงินจับจ่ายใช้สอย ขอให้มีปัจจัย ได้มาจับจ่ายใช้สอย ในครอบในครัวให้หมดหนี้หมดสิน นะ ให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ ลงทุน หรือผู้ที่ นำไป ใช้ให้เกิดประโยชน์ สาธุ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 ด้วย อุ อากะสะอุอากะสะอุอากะสะอุเยอะเยอุอากะสะอะเยอุเยอุอากะสะ อะ อุเยอะเยอุอากะสะด้วยนะโมพุทธายะด้วยนะโมพุทธายะ ด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย เพียงเอ้า
ผู้รับ
ปลุกเสกให้เราคุณรักษา
ผู้รับ
ผู้ใหญ่แก่นเปิดเด้อ เปิดวันพฤหัส ไปละ
อยู่กับกล่องไอ้ว่างท่อง
ว่าอย่าเพิ่งพุ่นเนาะ
อ๋อ
เอ๊ นั่นแหละอยู่ไกลปูนั่น
อืม
เปิดวันพฤหัส
เออ
เวลาเท่าไหร่ครับปู หรือเอา
เวลา
ตามสะดวก
เวลาสิ ตอนเช้าสะดวกบ่
สะดวกค่ะ
เบิ่งเวลาเด้อ
จะเศร้าหลายปูเด้อตื่นบ่ทัน
เบิ่งเวลาเด้อ
9 โมง
9 โมง
โอเค
90
ตรง
9 โมงเป็นต้นไป
9.00
9.00นะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม